เราจะซอยเนื้อนะคะซอยเนื้อ ซอยหมู หมูบดแล้วหมดแล้วนะเมื่อวานนี้แล้วก็จะมีหมูหมู หมูหมูชิ้น ซอยไว้นะคะ ซื้อมาเมื่อวานนี้ เราจะไม่หั่นชิ้นใหญ่มากนะเพราะว่า ผัดกะเพรา นะคะ เราจะหั่นหมูขวางนะคะพี่ ถ้าเราหั่นตามเส้นหมูมันก็จะเหนียว ไม่รู้ว่าวันนี้ทีมงานของพี่นิดจะมาหรือเปล่า ถ้าเป็นอาหารตามสั่ง ป้าท้ายบ้านก็ถนัดนะคะ แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยว ก็พอขายได้นะ ตั้งแต่เป็นแม่ค้าป้าท้ายบ้านก็ไม่เคยได้ อ่า ขายก๋วยเตี๋ยวเป็นกิจจลักษณะนะคะ แต่ถ้าอาหารตามสั่งเนี่ย เคยเปิดร้านขายอยู่แถว นนทบุรีเนาะก่อนนี้ ก็แต่ถ้าเป็นขนมหวาน ป้าท้ายบ้านก็ถนัดยิ่งกว่า อาหารตามสั่งอีกนะคะแต่ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะจะขายขนมหวานไม่ได้นะ จะมีแต่แต่น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสป้าท้ายบ้านก็เคยขายนะในโรงงานแบบแอน เครื่องอ่าปั่นน้ำแข็งก็มี มีหมดเครื่องที่เราทำมาหากินเนาะ แต่เราอ่า ไม่พูดว่าไอ้นู้นฉันก็ขายไอ้นี้ฉันก็ขายอ่ะ มัน มันจะ ว่าเรา คนเราประสบการณ์ชีวิตมีมาเยอะแล้วนะ อาหารตามสั่งเนี่ยที่ป้าขายไทยบ้านถนัดคือหนึ่งอ่า ตอนที่เราขายอ่ะเราอาศัยว่าเรากินด้วย เราก็เอากำไรตรงนั้นอ่ะ เอามา กินด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อ แต่อยู่แถวกรุงเทพนะแถวมันมีอ่ะ <coughs> ปลาหมึกปลาหมึก เยอะของทะเลมีขาย แถวนี้มันไม่มีไปหาดูปลามงปลาหมึก แต่มีก็ <coughs> สกลนครมี เรา ทำผัดกะเพรารอทีมงานคุณอิสระ เดี๋ยวเขาหิวมาเผื่อเขาสั่งกับข้าวเรากิน เดี๋ยวไฟฟ้าย่า
เปลี่ยนเสื้อผ้าเปียกหมดเมื่อเช้า
รดน้ำเหรอ
เล่นน้ำหมา
อ๋อ
โพสน้ำแล้วก็ค่อยเข้าไปค่อยละถูบ้านถูบ้านแล้ว ค่อยเราไม่ได้ดูมันลงมาแล้วมันไปกระโดดขี้ตม
อืม
วันนี้ก็ไปเอามันลงกะละมังแล้ววันนี้
โอ้โดดขี้ตุ่มตรงนั้นน่ะเหรอ
อ้าวขี้ตมมันแหละแล้วก็เปียกหมดเลยทั้งคนทั้งหมาเลยทีนี้ เขาก็เลยให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า พอไปอาบน้ำเอาลงกะละมัง
ชอบไหม
อาบน้ำไม่สองแสนมันชอบเล่นน้ำ
เดี๋ยว ไม่ซื้ออ่างให้เขา
เออ นั่นแหละต้องมีกระบะใหญ่ๆให้มันเล่น ค่อยเอาลงกะละมังแล้วค่อยเอารถสีเอาน้ำมารถบ้านลุงพันธุ์นั่งยืนเฉยอยู่เพลิน
เนี่ย
ชอบ
อืม ย่าก็เก่งนะเอาได้นะสองสอง
โอ้ยสองตัวเลยนะค่อยกุม <laughs> ค่อยจะเหนื่อยจะเปียกหมด
<laughs>
พอดีเอาอาบน้ำให้ซะเลย ค่อยเอาถุงเท้าไอเอ็นมินเนาะ
ทำไม
ยังไม่ได้ซัก ค่อยเอ็ดคือของเจ้าแหละถุงเท้าค่อยวันเอามาใส่หมด เอามาใส่
แล้วของย่าที่วางอยู่ตรงศาไอ้ศาลาเอาเก็บยังเมื่อวานนี้
ฮะ
ที่ย่าถอดไว้ตรงที่ศาลา
แล้วก็ทิ้งแล้วมันขาด
เนี่ย
มันขาดนี้มันขาดเท้ามันขาดส้นมัน
วันนั้นหนูไปซื้อมามัดหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ย
นะ
อืมก็มีหลายคู่อยู่
อืมก็
มันไม่ค่อยถูกมันมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ของเขามันมันใส่มันไม่ค่อยทน
ไม่ไม่แพงถุงเท้าสีดำ
มันเป็นราคาถูกใส่มันก็ยืด
แต่ยืดแล้วก็ทิ้งยืดแล้วก็ทิ้ง
อืม อ่าลุงฟื้นกับอ่าป้าคำใสต้องใส่ป้าแต่เช้าเนาะ
เออไปตั้งแต่ค่อย ตื่นขึ้นมาค่อยตื่นมาค่อยนอนค่อยลงมาแล้วค่อยก็นอนเลยนะกับสองหนุ่มนะนอนวันนี้เพื่อนละว่าปะอัน เพื่อนละถามเพื่อนละเอาไปนอนถามไปจะไม่หนาวบอกเพื่อนนะ เออไม่หนาวค่อยไอได้ไปนี้ค่อยแพ้แอร์นะ
อืม
เขาก็ไอ เขาก็พากันนอน ประมาณ ค่อยเบิ่งนะค่อยหกทุ่มนะค่อยว่าหกทุ่มแล้วได้หนุ่มเอ้ยเขาว่าเอาเอา ก็นอน
เดี๋ยวซอยเนื้อเสร็จก็จะลงไลน์
รอ แล้วจะไม่รอ
เรา
มาแปดโมง
ดาด้าไปไหนไม่มา จะบอกว่ากลับบ้าน
ค่อยว่าอายุไปไปกินข้าวไปอันนั้น แล้วว่าค่อยยังไม่เสร็จ กวาดอันนั้นบอกกวาดอันประตู
โดมเหรอ
แล้วว่าก็ยังไม่เสร็จ แต่ค่อยลงตั้งแต่เฮ้ยค่อยขึ้นตั้งแต่ตีสี่ค่อยนั่ง
หนูตีสามหนูรู้สึกแล้ววันนี้คิดในใจโอ๊ย
ตีสี่ที่เจ้าอาบน้ำนะค่อยขึ้นไปนะค่อยขึ้นไปแล้วค่อยอันนี้ต่อค่อยเบิ่งโทรศัพท์
เหรอ
อืม
ที่ว่าย่าแม่
ค่อยขึ้นไปอาบน้ำ
ที่หมาเห่าอะนะ
เออที่มาหาแล้วค่อยขึ้นไปอาบน้ำ ค่อยตอนค่อยอันนั้นนะลุงซื้อนะกำลังแต่งตัวจะออกจากบ้าน
อืม
ตอนค่อยเดินขึ้นไปนะ
หนูคิดว่าแม่คำใสไม่ไป
ไปด้วยกันเหรอวะ
อืมถ้าไม่แม่คำใสอยู่แกก็ขี่มอเตอร์ไซค์พืดไปพืดมาเลย
เออมาแล้วแกไปไปด้วยกันนั่นแหละเห็นเขากำลังแต่งตัวออก แต่ลุงฟื้นนะแกตื่นตั้งแต่ตีสองตีสามมาแกมา
รดน้ำต้นไม้เปียกหมดเลย
เออรดน้ำต้นไม้เขาก็ว่าอยู่เอาใดมันคือดังเราก็เหลวไป ก็หันไปดูเห็นแกเปิดสปีกเกอร์ไว้นะสวนหย่อมนะเพราะ
อืม
ลุงฟื้นดูแลเนาะสวนหย่อม
เสร็จเลยค่ะ วันนี้จะมีอาหารตามสั่งแบบ หมูชิ้นกับ หมูสับนะ พี่ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะพี่จ๋าสวัสดี